วันคริสต์มาสนี้คุณจะได้รับของขวัญอะไรจากโชคชะตา 1. ของขวัญจากด้านความรัก สำหรับคนโสด โชคชะตาอาจมอบโอกาสในการพบคนที่ใช่ ช่วงเทศกาลคริสต์มาส เช่น การเจอใครบางคนในงานปาร์ตี้ หรือสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะหากคุณรู้สึกเหนื่อยกับความรักที่ผ่านมา โชคชะตากำลังให้เวลา เพื่อให้หัวใจได้พัก และเตรียมพร้อมสำหรับรักครั้งใหม่ที่มั่นคงกว่าค่ะสำหรับคนมีคู่โชคชะตาอาจมอบความเข้าใจและความอบอุ่นระหว่างคู่รัก เช่น การแก้ไขปัญหาเก่าๆที่ยังค้างคาและความรักที่ลึกซึ้งขึ้น ค่ะ ของขวัญจากคนรัก ช่วงคริสต์มาสนี้อาจเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยความหมายพิเศษที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นจากด้านการงาน
2. ของขวัญขึ้นค่ะ
โอกาสใหม่ๆ โชคชะตาอาจนำพาโอกาสสำคัญ เช่น การโปรโมท การเปลี่ยนแปลงที่ช่วยสร้างความก้าวหน้า หรือโปรเจกต์ที่ทำให้คุณได้เปล่งประกายขึ้นค่ะ หากคุณกำลังลังเลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในสายงาน โชคชะตาอาจดันคุณไปในเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดค่ะ คำชมและการยอมรับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าอาจมอบของขวัญในรูปแบบของการยอมรับในผลงานและความพยายามที่ผ่านมาของคุณค่ะ 3. ของขวัญจากด้านการเงิน โชคดีเรื่องการเงินอาจได้รับโบนัสหรือผลตอบแทนจากงานที่เคยลงทุนลงแรงไปแล้วค่ะ สำหรับบางคนโชคชะตาอาจมอบโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ เช่น การเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ หรือรายได้จากสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะของขวัญจากคนใกล้ตัว มีโอกาสได้รับของขวัญที่เป็นเงินหรือเป็นสิ่งของมีค่า เช่น ของขวัญที่คุณรอมานานหรือสิ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินค่ะ 4. ของขวัญจากด้านสุขภาพและจิตใจสุขภาพที่ดีขึ้น หากคุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าหรือป่วย โชคชะตาอาจมอบการฟื้นตัวและพลังงานที่กลับคืนมาค่ะ คุณอาจค้นพบวิธีการดูแลตัวเองที่เหมาะสมในช่วงเทศกาล เช่น การพักผ่อนที่แท้จริง หรือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเล็กๆ ที่ส่งผลดีในระยะยาวค่ะ จิตใจสงบและพลังบวก โชคชะตาอาจมอบความสงบในใจหรือการปล่อยวางสิ่งที่เคยทำให้กังวลค่ะ บางคนอาจได้เจอกับความรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในชีวิต ทำให้มองโลกในแง่บวกขึ้นมากขึ้นค่ะ 5. ของขวัญแห่งโชคชะตาและโอกาสพิเศษ การค้นพบตัวเอง โชคชะตาอาจช่วยให้คุณเข้าใจเป้าหมายในชีวิตชัดเจนขึ้น หรือเจอโอกาสในการเริ่ มต้นสิ่งใหม่ที่สอดคล้องกับความฝันของคุณค่ะ การกลับมาของคนสำคัญ หากคุณเคยรอคอยใครบางคนหรือโอกาสบางอย่างโชคชะตาอาจนำพาสิ่งนั้นกลับมาหาคุณในช่วงคริสต์มาสนี้ค่ะ 6 เคล็ดลับเสริมโชคในคริสต์มาสนี้ สร้างบรรยากาศดีๆ รอบตัวคุณ ใช้แสงไฟและของตกแต่งคริสต์มาสเพื่อดึงดูดพลังงานบวก ให้ของขวัญคนรอบตัว การให้และแบ่งปันจะช่วยดึงดูดพลังแห่งโชคชะตาให้กลับมาหาคุณค่ะ เขียนเป้าหมายปีใหม่ ลองเขียนสิ่งที่คุณอยากให้โชคชะตาช่วยพาไปในปีหน้า พร้อมขอบคุณสิ่งดีๆ ในปีนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ